สวัสดีวันเสาร์ที่ 4 เมษายนกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำการจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องของ 10 อันดับตัวละครยอดนิยมในเรื่อง Konosuba นะครับผมก็จะมีใครกันบ้างก็ไปดูกันเลย
どこにいたい、ここにいたい、答えは聞かなくても知ってた。
โดยการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นข้อมูลเก่านะครับผมเมื่อปี 2016 นะครับนะ ซึ่งมันก็มีข้อมูลใหม่อยู่ที่เพิ่งโหวตเสร็จเมื่อปีนี้ แต่ว่ามันเป็นการโกง ซึ่งในปีนี้คนที่ได้อันดับหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของอควานะครับผมแต่มีการโกงการเลือกตั้งกันเกิดขึ้นนะครับนะ โดยที่ปุ่มของอควาเนี่ยก็จะโหวตเป็น 50 คะแนน โดยที่เว็บหนึ่งก็คือเว็บสนิเกอร์บันโกเนี่ยก็ได้ทำการเปิดโหวตขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ปิดโหวตในปีนี้ โดยมีปุ่มให้กดเลือกนะครับผมโดยที่ 1 ปุ่มเนี่ยก็ได้คนละ 10 คะแนนนะครับผมแต่ปุ่มของอควานี่จะเป็นปุ่มที่พิเศษหน่อยก็คือกดปุ๊บได้ 50 คะแนนนะครับผมซึ่งก็คือการโกงเลือกตั้งนั่นเองนะครับผมแหม มันแค่แถวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาข้อมูลของในปีนี้นะครับผมแต่เราจะเอาข้อมูลของปีเก่าที่ย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 เลยโอเคก็เว็บที่ทำการสำรวจนะครับผมก็จะเป็นเว็บ Sneaker Bango นะครับผมก็จะเป็นเว็บทางการของคาโดคาวะนะครับผมที่ขายเกี่ยวกับเรื่องนิยาย box set ต่างๆนะครับนะส่วนลิงก์การโหวตนี่ผมหาไม่ได้นะครับผมแต่ว่าข้อมูลการโหวตเก่าๆยังมีอยู่นะครับผม โอเค เรามาเริ่มที่อันดับที่ 10 กันเลย อันดับที่ 10 ก็จะเป็นเวอร์เนียนะครับผมเขาคนนี้ก็จะเป็นชายที่สวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา มีพลังในการอ่านใจสามารถควบคุมตุ๊กตาได้ และเป็น1ใน8ขุนพลของจอมมารซึ่งมีพลังในการควบคุมจิตใจนะครับผม ถ้าใครที่แบบว่าใส่หน้ากากของเขาอยู่เนี่ย ก็คือจะโดนเขาครอบงำจิตใจนะครับผมแบบตอนที่ดาร์กเน็ตสวมหน้ากากของเขานะครับนะ อันดับที่ 9 นะครับผม คนคนนี้นี่ก็ไม่นึกว่าจะติดมาในอันดับที่ 9 นะครับผม ก็คือทางด้านของโคเมโกะนะครับผม ตัวละครของโคเมโกะก็จะอยู่ใน The Movie ภาค Legend of Crimson นะครับผม ซึ่งเธอก็เป็นคนของเผ่าโคมะนะครับผม และเป็นน้องสาวของเมกุมินนะครับนะ โอเค เรื่องราวของโคเมโกะก็ไปติดตามชมใน The Movie กันเอาเองนะนะ อันดับที่ 8 นะครับผม อันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้นะครับผม แต่ได้อันดับที่ 8 ก็ถือว่าโอเคก็คือทางด้านของพระเอกของเรานั่นเองก็คือคาซุมะนะครับผม คาซุมะหรือซาโตะคาซุมะเนี่ยก็จะเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับผม เขาเป็นเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งนะครับผมที่เป็น NEET NEET ก็คือพวกที่แบบว่าอยู่บ้านนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะไม่ค่อย สุงสิงกับใครว่างั้นโอเคนะ หลังจากนั้นเขาก็ได้ช่วยผู้หญิงคนนึง แล้วเขาก็ตายไป แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากเทพธิดาอัควาเนี่ยก็คือเทพธิดาที่คอยส่งคนที่ตายไปแล้วไปจุติในโลกใหม่นะครับผมทำให้เขามาอยู่ที่โลกนี้ ทางด้านของคาซึมะเนี่ยก็จะเป็นนักผจญภัยที่มีพลังที่ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะครับผม พลังของเขานี่ใช้ในการต่อสู้แทบไม่ค่อยได้เลยนะครับผม แต่เขามีพลังในการช่วยเหลืออย่างพลังในการฟื้นฟูมานานะครับนะ แล้วก็มีมันสมองที่สุดยอดมากครับผม คือเก่งจนขนาด คือมันสมองดีจนขนาดที่ว่าเอาทีมที่แบบว่า มีแต่พวกติ๊งต้องอะครับก็สามารถทำให้ กลายเป็นทีมที่เก่ง มากๆได้ อันดับที่7นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิสนะครับผมก็เป็น1ใน8ขุนพลของจอมมารเช่นเดียวกับเวอร์เนียนะครับผมแต่ว่าเธอนั้นเป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็อ่อนโยนมากๆครับผมเธอนั้นเปิดร้านอุปกรณ์อยู่ที่เมืองแห่งการเริ่มต้นนะครับนะซึ่งก็ไม่รู้จะเปิดไว้ทำไมเพราะว่าของนี่มีแต่ของที่ไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับนะโอเค อันดับที่6นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Darknet ซึ่ง Darknet เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะได้อันดับที่ดีกว่านี้นะแต่ก็อยู่อันดับที่6อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะชื่อจริงๆของ Darknet ก็คือ ลาลาทิน่า ดัตทิเนตฟอร์ดเธอนั้นตัวจริงก็คือเป็นลูกคุณหนูของตระกูลชั้นสูงผู้ทรงอิทธิพล แต่เธอนั้นก็ได้ออกมาผจญภัยด้วยเหตุผลที่ติงตองมากเลยครับผมก็คือเหตุผลที่ว่าอยากโดน monster ปู้ยี่ปู้ยำนะ ก็เธอเป็นสาวเอ็มอะเนาะ อันดับที่5ครับผม ยุนยุน นะก็จะเป็นสาวน้อยแห่งเผ่าโคมะนะครับผมที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าเมกุมินจึงได้เกิดการประลองกันเรื่อยๆทุกครั้งที่เจอหน้ากันซึ่งพลังของยุนยุนเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นรองของเมกุมินเลยนะครับผมแต่ทางด้านของเมกุมินเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ายุนยุนเนี่ยเป็นศัตรูด้วยนะแต่ที่ประลองกันเนี่ยก็คือเขาท้ามาเราก็ต้องรับนะ อันดับที่4ก็จะเป็นเทพธิดาอควานะเป็นเทพธิดาแห่งลัทธิเอ็กซิสที่จะมีแต่คนบ้าๆบอๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมเป็นคนที่คลั่งไคล้ศาสนามากๆนะเธอนั้นก็มีพลังของ เทพนะครับผมเป็นคนที่ส่งคาซุมะมายังโลกแห่งการผจญภัยโลกนี้นะครับผม เธอนั้นเป็นจอมเวทที่มีพลังแห่งน้ำนะครับผมสามารถควบคุมน้ำได้แต่ว่าไร้ประโยชน์ซึ่งชาวเน็ตก็ต่างเอาไปแซวเธอว่าเป็นเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองน้ำไร้ประโยชน์บ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึง top 3 แล้วนะครับผมซึ่ง top 3 เนี่ยผมคิดว่า น่าจะมีหลายๆคนที่เดาได้นะครับผมว่าเป็นใครนะโอเค อันดับที่3ก็จะเป็นทางด้านของไอริส นะครับผมซึ่งไอริสเนี่ยผมจะไม่ spoil ข้อมูลแล้วกันเนาะเพราะว่าเธอนั้นโผล่มาใน นิยายนะครับผมจะไม่ได้โผล่มาใน Anime นะครับผม ส่วนใครที่อยากรู้ข้อมูลของเธอเนี่ยก็ไปดูในนิยายเอาเองนะผมจะไม่ spoil นะครับโอเค เรามาอันดับที่2กันเลย อันดับที่2ก็จะเป็นเอลิสนะครับผมเป็นเทพธิดารุ่นน้องของอควาที่มีนิสัยต่างกันแบบสุดขั้วมากเลยนะ เป็นคนที่ใจดีและสุภาพนะครับผมผิดจากอควาลิบลับเลยนะครับผมเพราะแบบนี้แหละครับจึงทำให้อควานั้นรู้สึกหมั่นไส้เอลิสนะครับผมแล้วพอหลังจากที่อควาเนี่ยก็ได้ ลงไปที่ โลกแห่งการผจญภัย กับคาซุมะแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเอลิสนะครับผมที่ รับตำแหน่งเทพธิดาที่คอยนำทางวิญญาณจุติทุกคนนะ โอเคเรามาถึงอันดับที่1กันเลยนะครับผมแต่นแต่นตื้อดึนอันดับที่1ก็จะมีหลายๆคนที่ เดาได้อยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ เมกุมินนั่นเองนะครับนะก็ตัวของเมกุมินนั้นก็ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมเป็นคนที่ได้เครดิตมาเยอะขนาดนั้นนะครับผม โดยที่เมกุมินเนี่ยก็จะเป็นสาวน้อยแห่งเผ่าโคมะเหมือนกับยุนยุนแล้วก็พี่สาวของโคเมโกะนะครับผม มีพลังในการใช้เวทระเบิดที่รุนแรง รุนแรงมากจนขนาดที่แบบว่าสามารถจัดการเหล่าขุนพลของจอมมารและก็อาวุธโบราณได้ครับผม แต่ความติ๊งต้องของเธอเนี่ยก็คือถึงจะมีเวทระเบิดที่รุนแรงแต่ว่าความสามารถของเธอนั้นทำให้เธอนั้นใช้ได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะแต่ถึงจะใช้ได้วันละครั้งเนี่ยแต่ว่าเวทของเธอก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญเธอคือนางเอกของเรื่องด้วย เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้ก็จะเป็นข้อมูลของทาง Sneaker Banko นะครับผมเป็นเครือของคาโดคาวะนะ สำหรับอันดับที่เราพูดมาเนี่ยก็มีบางคนที่ผมคิดว่าน่าจะได้อันดับที่ดีกว่านี้นะครับผม แล้วก็อันดับที่1เนี่ยก็ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันล็อกหัวไว้อยู่แล้วนะครับส่วน ข้อมูลที่แบบว่าอควาได้ที่1อควาคะแนนนำโด่งเลยอันนั้นก็คือการโกงเลือกตั้งของอควานะครับผม ซึ่งก็คล้ายๆกับผู้นำประเทศบางคนเลย นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนที่เราจะบินกันไปเนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมชอบฝากกดไลค์ชอบมากด Subscribe เลยนะครับผมใครที่ไม่ชอบกด Dislike ได้แล้วบอกเหตุผลที่ไม่ชอบมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับนะแล้วคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ติดตามชมวันอาทิตย์บ๊ายบาย